ค่ะต่อกันกับการฉลองการเปิดร้านใหม่วันนี้นะคะที่ร้านอีซาฟู้ดค่ะ ร้านอาหารระดับครัวนอกประสบการณ์ด้านอาหารมากกว่า สิบ ปีที่ประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดต้นตำรับความอร่อยนะคะ มาจากครัวพญาไทด้วย เปิดแล้ววันนี้ค่ะที่อำเภอสุไหงโกลกของเรานะคะ มีบริการส่งฟรีถึงบ้านเฉพาะในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกด้วย และที่พิเศษสุดยิ่งกว่านั้นในช่วงของ Grand Opening ขอบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณแค่บอกว่ามาจากทีวีเคเบิลท้องถิ่นของเรานะคะ ก็จะมีส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง โต๊ะนะคะ เฉพาะทานที่ร้าน โปรโมชั่นนี้ค่ะเริ่มแล้ววันนี้นะคะ จนถึงวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้เท่านั้น อย่ารอช้าค่ะ การันตีความอร่อยราคานี้ใครๆก็ทานได้ ร้านอีซาฟู้ดนะคะ อยู่ที่ บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ถนนวรคามิน ซอยปาทาน อำเภอสุไหงโกลกนะคะ เปิดตั้งเปิดทุกวันค่ะ ในเวลา สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา สำรองที่นั่งที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม แปด สอง สาม แปด ค่ะ